วันนี้นะคะรีวิว Roller Rid ฝาปิดกระบะท้ายของ Isuzu D-Max All New เป็นรุ่นออโต้นะคะ ตัวนี้ใช้งานสะดวกมาก มีรีโมทไปให้ สอง ตัวนะคะ ลูกค้า ลูกค้าเลือกได้ว่าจะใช้รีโมทหรือว่าจะใช้แอปในมือถือนะคะอ่ะ control ด้วยรีโมทให้ดูนะคะ กดเปิดความเร็วประมาณนี้นะคะ stop ได้ทุก step นะคะอ่ะเปิดไฟนะคะ ปุ่มเปิดไฟนะคะ ใช้งานไฟนะ แล้วก็กดปิดมา ความเร็วประมาณนี้นะคะ กดปุ่มเดิมเพื่อ stop ได้อ่ะกดปิดสุดนะคะ แล้วก็แอปนะคะแอป ไม่ใช่แอปแบลนะคะแอปพลิเคชันนะคะ หลังจากเราเชื่อมต่อแล้วนะคะ เรื่องสอนการเชื่อมต่อเดี๋ยวน้องสอนการเชื่อมต่อหน้าร้านนะคะ ลูกค้าอ่ะกดเปิดนะคะ ความเร็วก็ประมาณนี้นะคะ ปรับความเร็วได้นะ บอกไว้ก่อน นี่เลยนะคะอ่ะปุ่มเปิดไฟนะคะ ปิดไฟ เปิดไฟนะคะอ่ะแล้วก็ปิดไฟเนาะปิดเข้ามา ตัวนี้สามารถตั้งค่าได้นะคะ มาที่ setting นะคะ รูปฟันเฟืองด้านขวา running speed นะคะ สามารถปรับได้ สาม ระดับ เร็ว middle ก็คือจะเป็นระดับปกตินะคะ low ก็คือช้า R standard จะเป็น middle ไปให้เนาะ แล้วก็อันนี้กันหนีบนะคะ กันหนีบสามารถปรับได้ แสงนะคะ ปรับได้ ตัวนี้เป็นความยาวช่วงกระบะ ตัวนี้ไม่ต้องปรับอะไรนะคะ แล้วก็เปลี่ยน password password เริ่มต้นเนี่ยมันจะเหมือนกันทุกคันเนาะ อันนี้สามารถเปลี่ยน password ได้นะคะ ลูกค้า ใครที่สนใจ Roller Rid รุ่นออโต้แบบนี้นะคะ ก็ติดต่อตาม contact ด้านบนได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าติดทันภายในเดือน เก้า ยังได้ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าหมดไปแล้วจะเป็นราคาเลข สาม แล้วนะคะ ลูกค้าใครสนใจนะคะ บอกว่าไม่อยากใช้รีโมทที่มากับเซตขอใช้แอปอย่างเดียวได้ไหมได้เหมือนกัน เพราะว่าบางคนไม่อยากพกรีโมทให้ยุ่งยากวุ่นวายเนาะก็ติดต่อตาม contact ด้านบนได้เลยนะคะ ร้านประดับยนต์ของเรานะคะ SJM ประดับยนต์นะคะ search ใน Google Map เจอเลย ร้านตั้งอยู่ที่ตลิ่งชันราชพฤกษ์ช่วงต้นนะคะ วันนี้ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ